สวัสดีครับสั้นๆแต่มีความหมายนะครับหลายๆคนพลาดครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้ ประมาณนี้ครับเวลาอาจารย์เพิ่นเล่นไวๆนี่เฮาฟังบ่ทันนะครับฟังบ่ทันแล้วก็เวลาเฮามาแกะแม่นสิฟังทันก็ตามแต่ว่าเวลาเฮามาแกะน่ะเฮาสิเข้าใจแต่แบบนี้ เฮาเล่นช้าๆมันก็เลยดีดทันนะครับบ่นี่ให้ตบลงไปอย่างเดียวนะครับตัวซ่อนทั้งเทิงนี่ครับช่องที่3นะครับสายบนนะครับช่องที่3สายบนก็คือสาย3นะครับ บ่ต้องดีดนะครับ ซ่อนนะครับ บ่ต้องดีดครับเอาแค่ ตรงไปซื่อครับ ประมาณนี้ครับ บ่ต้องดีดนะครับ คันเล่นซ่ามันดีดอยู่ครับบางหันมันเผลอดีด คันเล่นไวมันสิบ่ต้องดีดนะครับ นี่ครับ เบิ่งออกนะครับเนาะ นะครับประมาณนี้ครับจังหวะนี้มันสิมีโน้ต ลานะครับลา ซอนนะครับ ดีดก่อนนะครับต้องดีดฮะต้องดีดลาซอนลาโดลาซอนลาโดลาซอนลาโดลาซอนลาประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าเวลาเล่นมันสิประมาณ นะฟัง สำเนียงก็สิพอหูนะครับว่ามันสิไปลายใดนะครับ ลา ซอนลาซอนลาโดลาซอนลาโดลาซอนลาโดลาซอนลา นะครับ โน้ตประมาณนี้ครับลา ซอนลาโดลาซอนลาโดลาซอนลาโดลาซอนลานะครับ เวลาเล่นเนี่ยบ่ต้องหลักการง่ายๆคือบ่ต้องดีดนะครับ นะครับคันดีดบ่ทันบ่ต้องดีดนะครับ เนี่ยสิลองดีดเบิ่งครับ มันสิสับสนสำหรับหน้าใหม่ย่านใหม่ย่านพิณหน้าใหม่นะครับแต่ว่าคันเก่าแล้วคันชำนาญก็บ่เป็นหยังครับแต่ว่าใหม่ๆตบไปเลยครับ พอดีดปุ๊บลาตบซ้อนเลย มันสิดังตือขึ้นมานะ ได้ยินบ่ครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ มันสิต่อยอดได้หมดเนี่ย หรือเล่นบนเก่าก็ได้ เล่นบนเดียวเนี่ย เล่นอยู่จั่งซี้ เล่นกลับไปกลับมานะครับ เล่นอยู่จั่งซี้ก็ได้ครับ เวลาเราฝึกครับ ตบอย่างเดียวนะครับ ครับ เวลาผมเล่นช้าผมก็เผลอดีดคือกันนะฮะ เล่นช้าดีดได้นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นไว คันเล่นบ่ทันนะครับ กรณีที่เล่นบ่ทัน อาจารย์อยากพิณหน้าใหม่ ตบลงไปเลยครับ เล่นแค่สองสายนะครับ สาย 3 บนนะครับ แล้วก็สายที่ 2 นะครับ เล่นแค่ 2 สายนะครับ เล่นแค่สองสาย แล้วก็เล่นแค่ช่องเดียวด้วยซ้ำไปนะครับ เล่นแค่สาย 1 สาย 2 กับสาย 3 นะครับ ง่ายๆ ครับ อันนี้คลิปนี้สั้นๆ ครับ ลองฝึกเบิ่งครับ ว่าเฮาสิทันบ่นะครับ แต่ว่าจังหวะการลงอะ จั่งซี้นะครับ เวลาเฮาเล่นใส่ดนตรีมันก็สิม่วนนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆ ครับ สวัสดีครับ